บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันส์มันขอพรแล้วชีวิตปัง ปัง ปัง
อ้าวสวัสดีครับ กรุ๊ปนี้นำทีมโดยคุณมิวนะครับ อ่าวันนี้เรามาอยู่กันสองวันนะ
ค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วสอบถามก่อนดีกว่าว่ามาจากจังหวัดอะไรกันครับ
จังหวัดชลบุรี
ชลบุรีอ่าชลบุรีวันนี้เน้นมาขอเรื่องอะไรกันไหมครับ
เรื่องอะไรหรอ
มาขอเรื่องงานแล้วก็เรื่อง
งานธุรกิจให้คุณแม่
งานเงิน โชคลาภค่ะ
นะครับ โชคลาภเน้นเน้นที่สุดเลยก็คือ
เน้นโชคลาภค่ะ
อ่าการเงินการงานโชคลาภ ความรักไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> มีอยู่แล้ว <laughs> โอเคอ่าสอบถามก่อนว่ารู้จักเพจเที่ยวฮ่องกงมันๆจากที่ไหนเอ่ย
อ่าจากเฟซบุ๊กค่ะ
Facebook แล้วก็เห็นว่าเพื่อนแนะนำมาด้วย
อ่า ใช่ค่ะมีรุ่นน้อง
เคยมา
เคยมาก็เลยมา
กับทางเพจอ๋อก็เลยแบบว่ามั่นใจได้ว่าไม่โดนชิ่งแน่นอน
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าน่ากลัวอย่างนี้ต้องระวังด้วยนะครับอ่าแล้วก็ เราอยู่กันสองวันครับถามก่อนว่ารถเป็นไงบ้างครับ
อ่ะต่อ
อ่ารถสะดวกสบายไหมฮะ
แอร์เย็นมา
แอร์เย็นนั่งสบายครับ
แอร์เย็นหรืออากาศเย็น
ทั้งคู่ค่ะ
<laughs> ทั้งคู่อากาศเย็นด้วยเพราะว่ามามูกันตอนหน้าหนาวเนอะ
ใช่
แต่วันนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานอ่าแล้วก็อ่าไกด์ให้ข้อมูลครบครบถ้วนไหมครับ
ครบถ้วนค่ะคุยง่ายสบาย
ครบเลยครับ มีปอเปี๊ยะด้วย
มีปอเปียะ
ค่ะเยี่ยม
ปีเสีย <laughs> พาไปมูปีเสียครับเอาฮวงจุ้ย <laughs> กลับไปประเทศไทยนะครับแล้วก็นี่วันนี้ อ่า
ยีราฟ
ให้เจ้าของ
เตีย อ่า
อ่า ตัวตัวแทนตัวแทนตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนหมู่บ้านอ่านี้ก็เล็กๆน้อยๆครับของที่ระลึกจากเพจเที่ยวฮ่องกงมันๆนะครับก็
ตัวแทน
ฝากให้อ่าช่วยแชร์ด้วยนะครับ
ได้
อ่าบอกต่อด้วยว่าของแท้ของแท้ <laughs> ไม่ไม่มีไม่มีพาชิ่งสนามบินนะครับ
ของแท้
<laughs> พามามูจริงๆนะครับอ่าแล้วยังไงอาทิตย์หน้าเจอกันนะครับ
สิบเจ็ดนี้เจอกัน
อ่า กลับมาแก้บน
ฮะ
สิบเจ็ดนี้
หลังสิบเจ็ดอ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบสองอ่าสิบเจ็ดเจอกันนะครับยังไงขอบคุณนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ อ่าก่อนไปคิดว่าเราเฮงไม่เฮงครับ
ค่ะ
อ่าปังไม่ปัง
ปังปัง
ปังค่ะ
รวยไม่รวย
รวยค่ะ
รวยครับ
อ่าสาธุครับทุกคน
คิดจะเที่ยวเมื่อไร หัวใจมันร้องบอกใคร
อ่าที่แรกครับ
คิดถึงฮ่องกง
คอสเพย์
มัน มัน
โอเค ต่อเนื่องเลยครับ โอเคครับ
วันหยุดนี้อย่าปล่อยให้เหงา เก็บกระเป๋าแล้วไปกับเรา บินลัดฟ้าไม่ไกลจากไทย บุญนำพาให้ได้สมใจ แสงสีเมืองใหญ่สุดตระการ ของกินละลานตระเวนทั้งวัน แต่ทริปนี้ไม่ได้มีแค่นั้นไหว้พระขอพรให้ปังทั้งปี ขอให้เฮงขอให้รวยสุขภาพดีชีวิตสวย สายมูต้องไม่พลาดเลยปีใดกันนะคนดี คิดจะเที่ยวคิดถึงเที่ยวฮ่องกงมันมันไหว้พระดังดังให้ชีวิตปังอัง ขอพรแล้วเฮงทั้งปีไม่มีพัง บุญหนุนนำทางให้สมหวังใจ คิดจะเที่ยวคิดถึงเที่ยวฮ่องกงมันมันทั้งอิ่มทั้งฟินทั้งอินทั้งใจ สายบุญสายชื้นสายเฮฮาไป ฮ่องกงมันมันไปด้วยกันไหมเธอ
มุนกังหันที่วัดแชกงังมิวเสมดวงชะตาให้ชีวิตรุ่งเรืองอธิษฐานขอพรที่วัดวังตาเสียนเรื่องรักการงานไม่เคยขัดเคือง
กราบขอพรที่วัดเจ้าแม่กวนอิมห้องหำว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์เรื่องลือไกล สักการะที่วัดเจ้าแม่อิมกวนรีพันเบอร์รับพลังดีๆกลับบ้านไป ปิดท้ายของควาและใช้ที่วัดเทพกวนอูให้ชีวิตชนะทุกทาง
หมูแล้วปังดังแล้วแชร์โพสต์แล้วให้คนกดไลค์แน่คิดจะเที่ยวอย่ารอช้าชวนเพื่อนมาแล้วไปด้วยกัน
คิดจะเที่ยวคิดถึงเที่ยวฮ่องกงมันสั้นไหว้พระดังๆให้ชีวิตปังปัง บุญนำพาฟ้าหนุนนำกลับมาพร้อมโชคเต็มสองมือ คิดจะเที่ยวคิดถึงเที่ยวฮ่องกงมันสั้นทั้งสุขทั้งฮาทั้งศรัทธาอบอุ่น ทริปนี้ไม่ใช่แค่เที่ยวหมุนแต่คือการเติมบุญ เติมใจ เติมพลัง บุญพาใจให้เราได้พบกัน ปลายทางนั้นเมืองในฝันแสนยิ่งใหญ่ เก็บกระเป๋าแล้วทิ้งเรื่องวุ่นวาย ให้หัวใจพาเราไปฮ่องกง แสงไฟพราวสกายไลน์ช่างงดงาม ลมทะเลพัดความเหงาให้ล อยหายก้าวแรกถึงก็รู้สึกโชคดีเพียงใด เหมือนมีใครเลือกให้เรามาเจอกันไหว้ขอพรที่วัดวังตาเซียนขอให้ชีวิตเปลี่ยนเวียนเป็นสุขสันต์จุดธูปเทียนตั้งใจด้วยศรัทธามัน ให้ความฝันนั้นเป็นจริงสักวัน จับมือกันแล้วอธิษฐานให้ทุกวันมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวใจมันกำลังร้องเรียกเรา ให้เดินต่อไป บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันมันหัวใจเต้นดังไม่มีหยุดพักไหว้เจ้าแม่กวนอิมให้ชีวิตมีแต่ความรักขอให้โชคดีอยู่กับเราไปนาน บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันมันทั้งสุขทั้งฝันอยู่ในคืนวันวัดแชกมิวมุนกังหันให้ชีวิตพลันพบแต่เรื่องดีๆตลอดไป เสียงคลื่นเบาที่รีพันใบงดงามเจ้าแม่กวนอิมมองเราด้วยความเมตตา ลมทะเลเหมือนพรจากฟากฟ้า ให้เรารู้ว่าบุญ ยังนำทางแวะห้องหำกราบโดยใจศรัทธาขอให้วันหน้าสดใส ไม่เลือนหาย ทุกคำขอที่ออกมาจากหัวใจ จะกลายเป็นจริงเมื่อเรายังเชื่อมัน ค่ำคืนนี้ยังมีแสงไฟและมีเธออยู่ข้างกันเสียงหัวใจมันกำลังร้องเพลงแห่งความโชคดี บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันมันหัวใจเอ็นดันดังไม่มีหยุดพักไหว้เจ้าแม่กวนอิมให้ชีวิตมีแต่ความรักขอให้โชคดีอยู่กับเราไปนาน บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันมันทั้งสุขทั้งฝันอยู่ในคืนวันวัดแชกมิวมุนกังหันให้ชีวิตพลัน
อ่า
พบแต่เรื่องดีๆตลอดไป
ศาลาซิ่วครับผม
ถนนสายนี้มีเรื่องราวมากมายรอยยิ้มผู้คนทำให้โลกสดใส
ทางสุดโอเค
บุญที่เราสร้างนำเรามาเจอสิ่งใหม่
เอามาครับต่อไปเลย
และหัวใจ ก็ไม่เหมือนเดิม
โอเค
บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันมันร้องให้ดังไปถึงฟ้ากว้างใหญ่ทั้งความสุขและศรัทธาอยู่ในหัวใจนี่แหละคือของขวัญจากโชคชะตา
เสร็จแล้วก็ถอยลงมาครับถอยลงมาทีนึงอ่าโอเค โอเคครับ
บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันมัน ให้ชีวิตมีสีสันเรื่อยมาแล้วเราจะกลับมาอีกครั้งสัญญาฮ่องกงจ้า เราจะไม่ลืมเธอ บุญนำพา ให้เรามาเจอกัน ฮ่องกงมา
ระวังระวังสะดุด
ตลอดไป
เบาๆครับดึงอีกทีอีกทีให้กังวานให้กังวาน
เก็บกระเป๋าแล้วออกไป
เบาๆเบาๆครับ
ตามหัวใจที่เรียกหา เมืองแห่งแสงไฟศรัทธาและความฝัน
โอเค
รอยยิ้มผู้คน
โอเค
กับลมทะเลเบาๆฮ่องกงคืนนี้กำลังรอเราไปเจอ ขึ้นรถไฟไปตามทางสองข้างมีเรื่องราวตึกสูงเสียดฟ้า แต่ใจเรายังอบอุ่น แวะไหว้พระขอพรให้ชีวิตมีสมดุล
อ่าวันที่สองครับหลินฟากงครับ
เริ่มต้นวันดีๆด้วยศรัทธาในหัวใจ ไปที่วัดวังตาเซียนจุดธูปด้วยความตั้งใจ ขอให้รักและฝันเป็นจริงในสักวัน เสียงระฆังดังเบาๆเหมือนพรจากสวรรค์ ให้เรายิ้มให้กันในเมืองแห่งปาฏิหาริย์อย่ารอให้เวลาผ่านไป
อ่าคำนับสามทีคำนับสามครั้ง
ความสุขอยู่ไม่ ไกลแค่เราออกเดินทางเที่ยวฮ่องกงมันมันได้กันไหมเธอไปไหว้พระขอพรให้ใจได้เจอความสุขความฝันและความศรัทธา
สบตาไว้นะครับ
ฮ่องกงเรียกหาให้เรามาเจอกันเที่ยวฮ่องกงมันสันไปด้วยกันนะมีทั้งรอยยิ้มและแรงศรัทธาจับมือกันไว้แล้วเดินไปพร้อมกันให้ทุกวันเป็นวันแห่งความสุข แวะไปห้องหำกวนนิมท่านเมตตาผู้คนศรัทธาขอพรด้วยหัวใจแล้วไปแชกมิวหมุนกังหันแห่งโชคชัยให้ชีวิตสดใสโชคดีตลอดไปลมทะเลพัดบูเบาที่รีพันเบอร์งกน้ำเจ้าแม่กวนอิมมองเราอย่างเมตตาคลื่นกระซิบเหมือนพรจากฟากฟ้าไกลตาให้เรารู้ว่า
เรียบร้อยเฮงๆกันทุกคนนะครับ อ่าห้องทำครับ
โลกนี้ยังสวยงา
ห้องทำกวนยำเหมียว
ม แสงไฟยามค่ำคืนกับหัวใจที่เบิกบาน เสียงหัวเราของเราจะอยู่ในความทรงจำไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือความผูกพันฮ่องกงทำให้เราใกล้กันมากกว่าเดิม เที่ยวฮ่องกงมันดึงไปกันไหมเธอไปไหว้พระ ขอเพราะในใจได้เจอความสุขความฝันและความศรัทธา ฮ่องกงเรียกหาให้เรามาเจอกันเที่ยวฮ่องกงมันสันไปด้วยกันนะ มีทั้งรอยยิ้มและแรงศรัทธาจับมือกันไว้แล้วเดินไปพร้อมกัน ให้ทุกวันเป็นวันแห่งความสุข
เป็นไร
ถ้าใจเธอพร้อ
โอเค
มก็ออกเดินทางวันนี้ฮ่องกงยังมีเรื่องราวดีๆให้ค้นหา ไหว้พระขอพรและมองตากันช้า ช้า เที่ยวฮ่องกงมันมันมากัน ตลอดไป Hey hey เก็บหัวใจเราไปให้สุดทาง Hey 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 Oh, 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 oh. ตัวอยู่ในมือหัวใจเต้นแรงกว่าเดิม ปลายทางที่เติมความหวังให้เริ่มอีกครั้ง แสงเมืองส่องมาเหมือนฟ้ากำลังนำทาง ทุกก้าวที่เดินคือคำอธิษฐานในใจ ว่าไหว้พระที่วัดวังตาเซียนขอเพราะให้ชีวิตเปลี่ยนไป ว่ากันว่าขออะไรด้วยหัวใจ ท่านจะฟังและเมตตาทุกคนยิ่งศรัทธายิ่งมีพลังยิ่งเปิดใจยิ่งเจอทางใหม่ให้ฮ่องกงเป็นคนพาไป สู่ชีวิตที่เราต้องการ เที่ยวฮ่องกงมันไปด้วยกัน
โอเค
ไหว้พระขอพรแล้วไปให้สุดความฝัน
แชกงหมิวครับเฮงๆรวยๆ
ทั้งโชคลาภความรักและพลังในใจ ให้ชีวิตเริ่มใหม่ตั้งแต่วันนี้เที่ยวฮ่องกงงมันอย่ารอช้า ความศรัทธาจะนำทางเราไปข้างหน้า ทั้งสนุกทั้งสุขทั้งแสงไฟมากมาย ฮ่องกงจะเปลี่ยนหัวใจเรา ลมทะเลพัดเป่าที่ที่โพสไปทำให้คนอิ่มยืนมองเราอยู่ตรงนั้น
เข้าไปด้านในนะครับ
ยกมือขอพรด้วยหัวใจที่ศรัทธา ให้ชีวิตมีแต่ปาฏิหาริย์ดีๆขึ้นบันไดไปเจอองค์พระใหญ่ที่ พระใหญ่เทียนทานมองมาเหมือนทานนวลนวลพระให้ทุกเส้นทางสดใสและมั่นคงเสียงหัวใจกำลังบอกนี่แหละคือคำตอบที่รอแค่ศรัทธาเราไปต่อโลกจะเปิดทางให้เรา
พร้อมกันสาธุสาธุสาธุ เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย เฮงเฮงรวยรวย
เที่ยวฮ่องกงมันไปด้วยกัน
สาธุสาธุสาธุอ่านับสามครั้ง
ไหว้พระขอพรเราไปสุดความฝัน ทั้งโชคลาภความรักและพลังในใจ ให้ชีวิตเริ่มใหม่ตั้งแต่วันนี้เที่ยวฮ่องกงมันมันอย่ารอช้า ความศรัทธาจะนำทางเราไปข้างหน้า ทั้งสนุกทั้งสุขทั้งแสงไมากมายฮ่องกงจะเปลี่ยนหัวใจเรา ขึ้นไปบนวิกตอเรียพีคมองโลกทั้งใบใต้แสงไฟ ตะโกนออกไปให้ฟ้าได้ยิน ชีวิตฉันจะดีจากนี้ โชคดีเข้ามา ศรัทธานำพา เที่ยวฮ่องกงมันแสนด้วยกัน ให้เสียงหัวใจเราเต้นพร้อมกันไหว้พระขอพรแล้วไปให้ไกล ให้ฝันกลายเป็นจริงสักที เที่ยวฮ่องกงมันไปด้วยกันเมืองแห่งปาฏิหาริย์และแสงสี ทั้งสนุกทั้งบุญทั้งพลังเต็มหัวใจ ลงรอเราไปวันนี้ มันสั่นไปด้วยกัน โอ้โอ้โอ้ มันสั่นไปด้วยกัน โอ้โอ้โอ้ มันสั่นไปด้วยกัน ฮ่องกงในฝัน รอเราอยู่ บุญพาใจให้เราได้พบกัน ปลายทางนั้นเมืองในฝันแสนยิ่งใหญ่ เก็บกระเป๋าเลยทิ้งเรื่องวุ่นวายให้หัวใจ พาเราไปฮ่องกง แสงไฟพราวสกายไลน์ช่างงดงาม ลมทะเลพัดความเหงาให้ลอยหาย ก้าวแรกถึงก็รู้สึกโชคดีเพียงใดเหมือนมีใคร เรียกให้เรามาเจอกัน ไหว้ขอพรที่วัดวังตาเซียน ขอให้ชีวิตเปลี่ยนเวียนเป็นสุขสันต์ จุดธูปเทียนตั้งใจด้วยศรัทธามั่น ให้ความฝันนั้นเป็นจริงสักวัน จับมือกันแล้วอธิษฐาน ให้ทุกวันมีแต่รอยยิ้ม เสียงหัวใจมันกำลังร้องเรียกเราให้เดินต่อไป บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงนั้นมัน หัวใจเต้นดัง ไม่มีหยุดพักไว้เจ้าแม่กวนอิมให้ชีวิตมีแต่ความรักขอให้โชคดี อยู่กับเราไปนาน บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงนั้นมัน ทั้งสุขทั้งฝันอยู่ในคืนวัน วัดแชกหมิวหมุนกังหันให้ชีวิตพลัน พบแต่เรื่องดีๆตลอดไป เสียงคลื่นเบ ที่รีพันเบอร์งดงาม เจ้าแม่กวนอิมมองเราด้วยความเมตตา ลมทะเลเหมือนพรจากฟากฟ้า ให้เรารู้ว่าบุญยังนำทาง แวะห้องหำกราบด้วยใจศรัทธา ขอให้วันหน้าสดใสไม่เลือนหาย ทุกคำขอที่ออกมาจากหัวใจจะกลายเป็นจริงเมื่อเรายังเชื่อมัน ค่ำคืนนี้ยังมีแสงไฟ และมีเธออยู่ข้างกัน เสียงหัวใจมันกำลังร้องเพลงแห่งความโชคดี บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันมันหัวใจเอ็นดันดังไม่มีหยุดพักไว้เจ้าแม่กวนอิมให้ชีวิตมีแต่ความรักขอให้โชคดี อยู่กับเราไปนาน บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันมันทั้งสุขทั้งฝันอยู่ในคืนวัน วัดแชกมิวมนต์กังหันให้ชีวิตพลัน พบแต่เรื่องดีๆตลอดไป
อ่าวัดสุดท้ายแล้วครับคินเฮามิว
ถนนสายนี้มีเรื่องราวใหม่รอยยิ้มผู้คนทำให้โลกสดใส บุญที่เราสร้างนำเรามาเจอสิ่งใหม่ และหัวใจ ก็ไม่เหมือนเดิม บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันมันร้องให้ดังไปถึงฟ้ากว้างใหญ่ ทั้งความสุขและศรัทธาอยู่ในหัวใจ นี่แหละคือของขวัญจากโชคชะตา บุญนำพามาเที่ยวฮ่องกงมันมันให้ชีวิตมี